ท่าเรือข้ามฟาก
Hello everyone สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้แม่พาจะพาไป
Going to
Bruny Island อยู่ที่แทสเมเนียค่ะ
Bruny Island.
เราจะขี่เฟอร์รี่ข้ามฟากไปเกาะบรูนี่ค่ะทุกคน
Private
จะพาลงทะเลจ้าทุกคนจ้า
only.
เราต้องขี่เรือข้ามฟากไปจ้าทุกคนจ้าไปเกาะบรูนี่กัน มาถึงแล้ว รอขึ้นเรือ สั่งกาแฟกับมัฟฟินกินก่อนขึ้นเรือบ่มีอาหารง่ายๆ มีแต่อาหาร ไม่ได้กินอาหารต้องหิวแน่เลย3 ชั่วโมง
ชอบภูเขาแบบนี้
เราเดินทางมา 3 ชั่วโมง จะลงเรืออีก 3 ชั่วโมง
ภูเขาที่ต้นไม้เต็มเลย
ภูเขาที่ต้นไม้เต็ม คนมานั่งรอเพียบ มองออกไปทะเลข้างนอก ท่าเรืออยู่ทางนู้น
ชอบเขาที่มีต้นไม้เต็มๆแบบเนี้ย
เหรอ
ภูเขาที่ไทยหัวโล้น
ภูเขาใส่เสื้อกันน้ำทะเลคนละตัว ไปขึ้นเรือ รอเต็มแล้วเนาะยังไงก็จะรอเต็มท่าเรือแล้ว เรือไม่ได้ใหญ่ เรือสปีดโบ๊ทเล็กๆ ว้าว
बोला ना ये बैठोगे उसका पहले।
ๆน้ำมันใสนะแม่
น้ำใส
แต่ว่า
เป็นหินไงมันก็เลยไม่มีทราย น้ำมันก็เลยใส เรือมันตีน้ำให้คุณอากาศดีมาก
Hear what they yelled out. Don't worry, they'll do it again. Oh, well, now you listen to it twice.
ผ่านไปหนึ่งคัน คันที่สองมาทะเล สวยมาก น้ำใส ไป
วุ้นเส้น
คนไม่ได้กินข้าว มาไม่มีเวลากินข้าว But still good, we still on time, but no time to eat. Someone a bit upset นิดหน่อย
I say leave at 7.
Once you're on the deck, please move away from that gate area.
จะได้นั่งด้วยกันไหม โอเคโอเค
อันนี้ใส่ถุงได้ไหม
มีการแจกยาแก้เมาเรือด้วยค่ะทุกคน เราคิดว่ารอบนี้เราจะรอด <laughs> ถึงไม่เมาเรากินไว้ก่อน เพราะว่าเขาแจกยาแปลว่า มันต้อง ตื่นเต้น <laughs> โชกโชน สรุปแล้วจริง ๆ ค่ะ เรือสปีดโบ๊ทวิ่งเร็วมาก เอาแบบหัวลอยฟ้าไปเลย สุดยอดอีหลีจะรอบนี้
Ski jumps on the bow there, and then you can also see.
ว้าว น่ารักให้ยาแก้เมาเรือ มาอยู่ตรงจุดนี้จุดแรกค่ะ เขาบอกว่าจะมีปลาโลมาให้ดูตรงนี้ค่ะ ดูช่วยกันว่าเราจะเห็นไหมลุ้นไปนำกันจ้า โอ้ย I dolphin! You see it? Wow! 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 Wow!
We do live in
ว้าว นี่ มันอยู่ข้างๆนี่เลย อืม ว้าว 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 อุ้ยเยอะเลยก็ตามมา ว้าว ว้าวปลาโลมาอุ้ย ว้าว Oh, you're so amazing. โอ้ย
We can go home after this and see dolphins. Well, actually, the Australian Consumer Life.
โอ้มาอีกแล้วกิ้งกิ้งกันมาอีกแล้ว เหินฟ้าไปอีกแล้วพี่น้องจ๋า ขับเร็วมากจนแบบหัวลอยเลย เรือสปีดโบ๊ทพาบิน ไปสถานีต่อไปค่ะ เวลามีจุดสำคัญสำคัญเขาจะจอดให้ดู แล้วพอเวลาดูเสร็จเขาก็จะ speed เต็มที่ค่ะ
What we're looking at there, folks, is an old cave. So ancient, in fact, that the back of the cave has washed out and then the roof has come down and it's left us with those two beautiful sea stacks. 35 miles over behind us there is Tasman Island, so just outside of Port Arthur. These ones here around about 275 metres above sea level. The ones over there, it's what's called Cape Killer, are just over 300 metres tall. You can actually jump off these ones into the water. But you only get
ตรงนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจ
Once again, guys, feel free to jump out of those seats.
มากๆเขาเรียกว่า blowhole ค่ะทุก คน เป็น เหมือนกับแก๊สพุ่งเป่าพ่นน้ำขึ้น
Here we have a blowhole. It's called Breathing Rock, and it's a cave at the beginning.
มาข้างบน ตื่นเต้น มากค่ะ
You can see the water getting
มันไม่ เคยเห็นแบบนี้มาก่อน
whipped off the surface. That
มันน่ากลัวด้วย มัน
indicates wind speeds of over 40 knots an hour, about 80 kilometers an hour for those wind speeds in that cave breathing in.
กลัวมันดูด ลงไป มันเป่าขึ้นมาเสียงมันเหมือนช้าง
And
เหมือนช้างคำรามทุกคนจ้า
quite sure how fast it's coming out, but pretty fast.
น่าดู สวย แปลกตา
Be my best guess.
ไม่เคยเห็น นี่สิ่งใหม่ที่เห็นค่ะ มันเกิดขึ้นกลาง ทะเลเกิดขึ้นมา
Now, Breathing Rock is doing something every day of the year, apart from Christmas.
เอง มันเป่า ขึ้นมาเหมือน กับแก๊สเป่าขึ้นมา
We get a break then as well.
ทั้งๆที่มันไม่มีอะไร ให้
And you can tell that by the barnacles on the outside of the cave.
เราเห็นเลยว่ามันเป็น อะไรข้างล่าง
That's indicative
ภาษาอังกฤษเขาเรียก blow hole
of a area that is always wet.
แต่เรา ไม่รู้ว่ามันคืออะไร มันเป็นปรากฏการณ์
It doesn't take much to get it going,
ธรรมชาติค่ะ เป่าขึ้นมาเอง เหมือนช้างพ่นน้ำ
but some days when the tide's a little bit higher and there's not much swell, it doesn't really give the cave a good chance to heal.
แล้วเสียง คำรามมันก็เหมือน ช้างด้วยเหมือน เขาทำเสียงไดโนเสาร์ สวยมากค่ะ
On a day like today, you can get a pretty good blow out of it.
โอ้ ไปต่อกันแล้วจ้า เหินฟ้ากันไปเลยค่ะ ทริปนี้ไม่แนะนำสำหรับคนเมาเรือนะ เพราะว่า มันเร็วมากแล้วน้ำข้างล่างมันก็ตีเรือ มันทำให้เมาเรือ สมกับที่เขาแจกยาแก้เมาเรือ
And then sent overseas, processed, and like Australia does, we buy
จิมมี่แคส
Everyone, yes, as Ben said, the Bruny Island long-necked penguin. That is until they fly away, then they become black-faced cormorant. Now they're one of my favourite birds.
มีคนเมาเรือหนึ่งอัตราพี่น้องจ๋าขนาดกินยาแก้เมา ขนาดเขาแจกยาแก้เมายังเมา พยายามหลับให้ลืมความเมาพี่น้องเอ้ยตาสงสารแฮง
Seals!
เต็ม
I think of better places to live. Welcome to the Friar Rocks, everyone. You may have noticed that some of the rocks are not male Australian fur seals. Now it's just southern Tasmania. You might be wondering where the girls are. They're somewhere different. These guys smell pretty clever enough to work out how to break into the Atlantic. Was monitored As much as it is nowadays, because they probably would have been taken out. They can get a sense of what's happening in the water
มีคน ลืมตาขึ้นมา ดูแมวน้ำ
meters around
แต่ใจก็คิดอยากขึ้นฝั่งแล้ว
So incredibly
ตะลึกตูนไหลนางหน่อย
when those fishermen catch
ดูมันลอยมุ้งวิงมุ้งวิงอยู่นี่
line,
โอ้โห
they then spend the next
เอาแม่คุณเอ้ย
takes
สนุกหลายแต่เนาะ
fish onto the boat.
ดูดูดู
Once that fish is tired out, it's a perfect opportunity for these guys to come in
ดู มันอะเล่นน้ำ
the line.
อ่า
ทริปเที่ยวเกาะวันนี้ก็จบลงด้วยดีค่ะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ ขอให้มีความสุขทุกๆคนนะคะ ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดติดตามนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีทุกคนค่ะ